มาผมปีกันครับพี่โนเดินทางมาถึงคอน3ดาวแล้วครับพี่น้องไอดีที่3เฮา
ศัตรูไปด้วยกัน
อันนี้รอบคอนบอกครับอ้า
แมนรอบคอนแล้วครับผมรอบคอนครับผมตอบ คอมมานเดอร์เปิดไป6-7เกมต้นเกมรวดเลย รอบคอนล่ะ มาครับพี่น้องมาครับบักตวนเหมือนเดิมครับพี่น้องบักแจ็คตัวเน่าสามว่าพี่น้องเด้อ ลูกกระดาว10 เม็ดเหมือนเดิมครับพี่น้องไอเทมออกตามสถานการณ์เนาะพี่น้องเนาะ ตั้งค่าการโจมตีกลางเลยพี่น้องโอเคอัพทาหนึ่ง ป้ายจวด ถือก็แม่งกระบี้แม่งกระบี้ใช่กระปี้ เฮเล่นบอกโอเคเดี๋ยวไปเข้าไปแล้วกำลังไป เอ้าตกใจเบิดโตอีหยังนี่โตอีหยังเอวกระดอหรือบอกกระดอเอาเอวกระดอบอกกระดอตกใจบอกเอวกระดอ
Blood.
ล้อเลี้ยวบ่เนี่ย ล้อเลี้ยวเรียกคิกซี่ ล้อเลี้ยวบ่เนี่ยโอ้ยชิบหายเจอล้อเลี้ยวผมปี ผมปีคือเก่าละผมปีสองกันนะเจอล้อเลี้ยวตัวแก้ทางครับพี่น้องเขาจะเอาตัวรอดจากล้อเลี้ยวเดี๋ยวบอพี่น้องเกมนี้เอาเบิ่งกันให้คนดูเด้อ
รวมตัว
นาตยามันแพ้ทางล้อเลี้ยวเด้อพี่น้องเด้อเวลาไผเจอล้อเลี้ยวเทพล้อเลี้ยวเม็ดสมเม็ดหยังเอาล้อเลี้ยวมาแก้ ผมปีสาม แจกโถเน่าครับพี่น้อง3-0ไปแล้วพี่น้องเด้อบาทนี่เอวกระดอมา เอวกระดอเด้อบอกกระดอมาเด้อพี่น้อง เปลี่ยนเกือบครับพี่น้องเปลี่ยนเกือบ แก้ท่ามันเปลี่ยนเกือบโดยการเปลี่ยนเกือบ เปลี่ยนเกือบแท่น เปลี่ยนเกือบแท่นพี่น้องกลับบ้านก่อน <laughs> ล้อเลี้ยวคู่อดีแมนคัน อันพันไผเจอนาตยาพวกเม็ดสมเอาล้อเลี้ยวไปแก้มันโหลด
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ดูแก่ทางชั้นดี
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เอเลนดอ ล้อเลี้ยวแก่ท่านนาตยาบัดสวัสดีครับแม่นชาเขียวสวัสดีครับผม ไปเข้าบ้าน
รวมตัว
ผมว่าสวย
Dragon has been defeated.
An enemy has been defeated.
เติมอยู่เติมอยู่ เติมอยู่เติมอยู่ดึงข้างหลังมา ตัวข้างหลังมา
An ally has been defeated.
พัดสองได้สองได้สาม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 ปันลังแค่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  double kill บ่ได้
Enemy has been
พุ่มไม้ด้วย
ได้สองตัว
defeated. Double kill.
โอ้ double kill อยู่
แย่งบัฟฟ้าศัตรูเลย
ปันลังแค่สวยสวยสวย double kill อยู่ double kill อยู่
รวมตัวแย่งบัฟฟ้าศัตรูเลย
บัฟฟ้าบอกบัฟฟ้าบัฟฟ้ากำลังไปกำลังไป
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
บุ้ยแจ๊กขอโทษหลายๆน้องมันหลาย
An ally has been defeated.
ใต้ออกปะ ออกได้ออกได้ออกสวย ปันลังแค่ปันลังแค่สวย
ที่เกินการหยั่งรู้จะหล่อเลี้ยงจิตใจของเจ้า
เดี๋ยวไปเล่นลางให้ข้าวก่อนอัพท่าหนึ่งครับพี่น้องเริ่มอัพท่าหนึ่งไปครับคนดู
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
แล้วไปได้ลางแล้วไปเด้อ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 
ความยุติธรรมเป็นเพียงความปรารถนาที่แอบแฝง
แล้วไปเด้อพ่อใหญ่ บ่ได้ไปแล้วพ่อใหญ่ เที่ยคลิปเรียบร้อยเบิดแล้ว ล่อเลี้ยว มันจะเปลี่ยนวิกฤตจากล่อเลี้ยวจังไดมาดูกันพี่ดอก ให้มันตีดาวก่อน ตั้งโซโล่ดาวมัน เอามาของข่อยของข่อยไว้ของเจ้า ไปเอาบาดยางกับตวนเอาบาด
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ยางกับบักตวนเลยเอาบาดเนี่ย
An ally has been defeated.
เล่นลางถือไปเล่นลางกันเข้ากัน เล่นลางถือว่าแจ็คเกอร์เขาไปที่ปัด2ปัด3มาจังซี่ครับผมเกือบไหลแจ็คเกอร์ได้บ่ครับพี่น้อง นี่ไปใส่รอเดียวที่ไปใส่รอเดียวขมปี
Dominating.
6
An enemy has been defeated.
3มาที่6คิวพี่น้องเอ้ยผมคักผมแน่ผมก็ลาบก็ต้มกับลูกเอ็มเกมมิ่งนะพี่น้อง ผมคักผมแน่พี่น้องเอ้ย ไปใส่รอเดียวที่ไปใส่ขมปี7 7 7 7 สวย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Enemy has been defeated.
ขอบคุณครับผมขอบคุณที่ไหน ไปครับพี่น้องบาท6
โจมตี
0 แล้ว
เอเลนดอร์
Your tower has been destroyed.
เล่นดอยเล่นดอย
พลังที่เกินการหยั่งรู้
คุณมานัด
เลี้ยงจิตใจของเจ้า
ผมก็ราบก็ต้ม มากับร่มรู้ใจเลยเกิดง่ายเนี่ยจังหน่อย เป้าวัฒนมือโขมปีบ่โขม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 ปี7เรียบร้อย
Legendary!
โขมปี
รวมตัว
ป้อมกลางตีเขาบ่เนาะพี่น้องเอ้ยบ่ตีหัวดอกเสียเวลาวะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เดี๋ยวแล้วดอมาบันเอ้ยถึงโซโล่ดาวแล้วบัดนี้
Your tower has been destroyed.
ถึงโซโล่ดาวแล้วบันเอาแล้วบัน นั่นได้กับบลอดนั่นได้กับบลอดรอดกับแปลกแล้วอันตีสวนทวงเวลาไปอันตีสวนทวงเวลาไปพี่น้องนั่นได้กับบลอดพี่น้องเอ้ยพลาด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 ไปเวียดบูเขา เวียดบูเขาเจ้าของบ่ได้จ้อยบาทพี่น้องเอ้ย ผมคักผมเนี่ย ผมคักค่ะนัด
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
บอดปั่นจักรยานทักแซดแล้ว มาลุยแรงคอนกันเท่าบาน
ความโกลาหลคือพลังที่แท้จริง
Dragon has been defeated.
สวยสวยป๊อดกองกันอู้ดูดสวยดูดสามดูดสี่อู้ยกองอันนี้บันลูกเอ็มไปทันบ่เนาะ
An enemy has been defeated.
ลูกเอ็มไปทันได้เบิดได้เนี่ย
An ally has been defeated.
ลูกเอ็มไปทันได้เบิดได้เนี่ ย ไปทันได้เบิดใช่ได้เด้
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
ขอโทษด้วย
เอาตัวนึงก็ได้วะเอา อุ้ย อุ้ยพลาดเฉยวะพี่น้องพดพ่อวะป๊อด
3 seconds to go.
ป๊อด
Enemy ultimate.
เอาข้าบอเลยบอกเอา บ่ได้อีก
Executed.
คักเถอะวะ ดาเมจขาดคัก เอาไหมเอาไหมเอาไหม ไปกับท่านมาหันนั่นนะ เริ่มตายสองตัวแล้วพี่น้อง เริ่มจับทางนะตะขีแล้ว รอเดียวไปไหนรอเดียวเกิดแล้วบ่ รอเดียว1 3
ความโกลาหลคือพลังที่แท้จริง
เกือบลุกขึ้นดาวรอเดียวสวย เดี๋ยวเจอฟอตตี้ค่อย มาตั้งแฝงไหม ไอเทมไหม โลกมันตัวไหนโลกมันเป็นโอโลกมันเป็นจับ จะเจอพลัง สูตรไม่สูตรไม่ น่าจะเขฟอร์ตี้น่าจะเขฟอร์ตี้ จะเจอสูตรไม่น่าจะเขฟอร์ตี้
โจมตี
Your tower has been destroyed.
ยีน่า
บักเย่น่ามึงเอาป้อมเลยบอกเย่น่า ท่านหมอเนาะ ท่านหมอเนาะ ออกได้วะ ออกได้วะ โอ้เสียป้อมกลางพอดี
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เสียป้อมกลางพอดีเข้าบาน อากีฬา
skill ultimate
Your tower has been destroyed.
ยังไม่ พร้อม skill ultimate ยังไม่พร้อม
Your tower has been destroyed.
เฝ้ายิ่งคาถาเข้าไปห้องสูโขมบัวโขมบัวป๊าด
An enemy has been defeated.
ดันไปหนึ่ง
An enemy has been defeated.
เยน่าหนึ่ง
An ally has been defeated.
บอกโจ๊กเกอร์มันใส่ลงคออีกอย่างมาวะเต็บกัวอีหลีพวกข้านี่ มันจะมาเต็บกัวคักแท้
Nice assisting.
ฝากดูแลป้อมด้วย
รอดเฉยวะ คักแท้ คักแท้วะคักแท้วะ คักแท้วะ เจอพวกเต็บกัว
Dragon and Slayer have evolved.
มันเอาข้องหรือเปล่าวะ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เจน่าบอกไปเอาตัวเนาบาดดิ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ออกร่าเขาตัวออกร่าเขาตัว
ยุติธรรมเป็นเพียงความปรารถนาที่แอบแฝง
มันไปใช้นอนไปใช้นอ
Dark Slayer has been defeated.
ไปเขาตัวบาด ไปใช้นอนไปใช้นอ บักเตี้ยน่าบักเตี้ยน่า
ควรพอหรือยัง
บักเตี้ยน่ามึงอย่าเลยบักเตี้ยน่าเต็บกอมึงเต็บกอบอก เตี้ยน่าเต็บกอไว้เลี้ยนดอกบักกอดอมาบาดนี้เนี่ยดอกมันแต่บาดนี้ เจอบักตวนเขาบักตวนหาจังหวะดึงได้บาดนี่ บักเตี้ยน่ายังบ่ยอมเช่าเสียขีบเดียวบักเตี้ยน่า มันยังบ่ยอมเช่าเสียเช่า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  ปัดโธ่ เต็บกอคักเถอะวะโอ้ยดึงที่ดึงถือวะ
Enemy has been defeated.
สิไปใช้วะท่านจ๋า แจกถามสิไปใช้แจกวะ
An enemy has been defeated.
โอ้ยดูดสามดูดที
An ally has been defeated.
เต็บกัวคัก แท้ทุ่มปอบ
An enemy has been defeated.
เต็บกัวคักแท้ทุ่มปอบ
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
An ally has been defeated.
ตั้นไปหนึ่งเต็บกัวคักแท้ นี่เต็บกัวคักแท้โพดโพยังว่าโขมปี
You have defeated an enemy.
โจ๊กเกอร์เต็บกัวอีหลีว่าพนน่ะเฮ้ยลักกี้โจ๊กกัดโจ๊กเกอร์ เต็บกัวโพดโจ๊กเกอร์ เต็บกัวเลียดโพดโจ๊กเกอร์เลยไปตัวเดียวเลยตัวเดียวเลย นี่คาถาโตไปเต็บกัวกัวกัวตู้ หลวงพ่อวัดไร่ขิง
พวกมันใช้ความศรัทธา
ฝากดูแลป้อมด้วย
เจ็บกว่าพูด
เคลียร์ creep เลนมังกรที กำลังไปช่วย
มันจะโหดโพ่บักโบ้บักแตงแค่หวะ อ่ะ ฝากเรื่องลาได้เด้อ
ความยุติธรรมเป็นเพียงความปรารถนาที่แอบแฝง
ไปมัน แต่ตัว ร่มเขาใส่โอ้ร่มเขาดักอยู่ เราอยู่ป่ากลาง
จะไปไหนงั้นเหรอ
เราอยู่ป่ากลางสวย ตวนดึงมาจังซี่ตวนพยายามดึงมาจังซี่ จะเจอมึงแล้วเดี๋ยว สูตรใหม่มึงเดี๋ยวเจอฟอตตี้ เดี๋ยวเจอสูตรใหม่เดี๋ยวเจอสูตรใหม่เดี๋ยวเจอสูตรใหม่
ชั่วร้ายดูหน้าพบกับพวกตีหน้าเสือ
สูตรใหม่แหกโค้งตามตำรา
An enemy has been defeated.
เดี๋ยวเจอสูตรใหม่แหกโค้งตามตำรามึง น่าจะเคฟอตตี้เอาที่ ยังมึงไฟเห็ดอยู่เด้นี่ลุงเอี่ยมขี่เห็ดเอง ยังมึงไฟเห็ดอยู่สโลดาวมึง
พลังที่เกินการหยั่งรู้จะหล่อเลี้ยงจิตใจของ
มาบาท ฟอร์ตี้ฟอร์ตี้ฟอร์ตี้
โจมตี ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
ฟอร์ตี้สโล ดาว อันตีลากฉีดกดลั่นวัด ฉีดยางบักตอยใช่มัน
Holy Dragon has been defeated.
เป้าวัฒนบรูดโขมปีเก้า
You have defeated an enemy.
เหมือนจันแก้ว แต่บักโจ๊กเกอร์เต็บกว่ามึงเต็บกว่ามึงเต็บกว่ากบเต็บกว่ามึงเต็บกว่าบ่เต็บกว่าบ่เต็บกว่าบ่มึงเต็บกว่าบ่
Double kill.
เต็บจะกอบ่เต็บจะกอบ่จะเจอเต็บกออีตู้จักบาท เต็บกว่ามึงเต็บกว่าบ่โขมปี10เฮ้ยโขมปี11ผู้น่าโพดโฟบักโม่บักแตงบักสัง
Ultimate. Onslaught.
ขมคักขมแน่ขมกว่าลาบกว่าต้มพี่น้องเอ้ย
Your team has destroyed a tower.
โจมตีป้อมศัตรู เลย
Slayer has been defeated.
ขมคักขมแน่พี่น้องเอ้ย
จะไปไหนงั้นเหรอ
เจ็บกว่ามึงเจ็บ กว่าโจ๊กเกอร์เจ็บกว่า
Your team has destroyed a tower.
เจ็บกว่าปะโจ๊กเกอร์เจ็บกว่าเท
เจ้าคู่ควรพอหรือยังก่อนจะตัดสินใคร
Your team has destroyed a tower.
โอ้ยมือลั่นห่ามงเอ้ยกดตีเหรียญละโพดโพดบักโม่บักแตงวะ มือลั่นมือลั่นมือลั่น
ถอยเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
บอกโจ๊กเกอร์เจ็บกว่ามึงเจ็บกว่าบ่เจ็บกว่าบ่
ถอย
Your team has destroyed a tower.
ถอย
เจ็บกว่าบ่โจ๊กเกอร์เจ็บตัวบ่โอ้ยสิออกถ้อยมันสิออกถ้อยบ่เอ้ามันออกถ้อยออกมาเลยออกอันนี้รัดทาเลย ออกไม่กางเขนรัดทาเลยสิออกถ้อยมันสิออกถ้อย มันสิออกถ้อยออกไม่กางเขนรัดทาเลย มันสิออกถ้อยหูแล้วมันสิออกถ้อย
โจมตี
ทำเป็นเพียงความปรารถนา
เอเลนดอร์
ออกไม่กางเขนรัดทารู้แต่นะ เยี่ยหน้าครับไอ้ลูกมันสิออกถ้อย งานนี้สตันถือกระบระโขมก็โขมก็ลาบก็ต้มแล้วโขมก็ลาบก็ต้มแล้วมึงเอ้ย
An enemy has been defeated.
บาท โขมก็ลาบก็ต้มแล้ว
Ultimate.
Shut down.
อย่าไปใส่ล้อเดียวเจอพลังฟอตตี้ของนุภาพฟอตตี้คอยจะโขมปี
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
ผมครับผมแน่ผมก็ลาบก็ต้มยังวะ เยี่ยหน้าที่ไปใส่ว่าที่ไปใส่เนาะที่ไปใส่เยี่ยหน้าที่ไปใส่เดี๋ยวยางบ่ออกควายเนี่ยเยี่ยหน้านั่น ยางบ่ออกควายแหละเจอฟอตตี้คอยเดี๋ยวมึงจะบอกโจ๊กเกอร์คือกันนะมึง
Team has destroyed a tower.
ที่ไปใส่ ที่ไปใส่ยางบ่ออกควายเนี่ยนะยางบ่ออกควายเนี่ยนั่นเจอฟอตตี้กูจะเป็นไดยางบ่ออกควายโจ๊กเกอร์ยางบ่ออกควายแล้วมึงเจอยางบักตอยเป็นได้เป็นได้จึงได้ยัตตะขีฟอตตี้เป็นได้โขมปี สูตรไหมน่าจะขีฟอตตี้เอาที่ละ
Victory!
ผมกลาบก็ต้มเว้งว่าว้าย ไปเบิ่งดาวฟังมันก็ที่ตึงแต่บักโจ๊กเกอร์ปะโจ๊กเกอร์ตึงก็มูวะ เบิ่งก็น่าจังบาทวะ ว้าย เป็นพี่ของหน้าตาขีตายไปสองตัวโจ๊กเกอร์ว่าพี่น้องเอ้ยป้าโจ๊กเกอร์เม็ดจุ่มพี่น้องเอ้ย12 ดาวแต่พูดโพ่บักโม่บักแตงเนี่ยวะร้อยยาวจักดาวร้อยยาวคอมมานเดอร์เอดดอ11 ดาว เย่น่า25 ดาวยังผ่านพ้นมาแล้วพี่น้อง โอ้ยเย่น่า25 ดาวเจอ3 ดาวยังคอยปราบเอาไอเทมได้พี่น้องเด้อไอเทมได้พี่น้องเด้อ ฟอร์ตี้ฟอร์ตี้ฟอร์ตี้ ไปไหมเฮา ไผ MVP บ่กัน มันไผเข่าวะมันไผเข่าจะไปตีเก่ามันไผเข่าวะครับพี่น้อง พี่บ่ มีไผเข่าวะมันไผเข่าจะไปตีเก่าได้ นี่บ่ครับ นี่ไผบ่มีคนดูไผที่เข่าอยู่บ่ คอมคอน มีบ่ปอนจักรยานโอ้เสียปอนเดี๋ยวเขาดึงเด้อครับ ปอนจักรยานบ่เอาปอน เอาเนี่ยปอนบ่เดี๋ยวโอ้ปอนมาแล้ว ปอนเทพล้อเดียวเจ้าเรียนยังคอยเรียนเจ้าเรียนเมดบอกไอเรียนเมดได้ เอาหมอปอนจองแค่รีไปแทนละหมอปอนนะ ปอนมาเล่นบ่ปอน
บ่แม่นผม55
ปอนมาเล่นบ่เอาปอนไอ้โทษได้หลายโทษได้หลายน้อง โทษได้หลายเด้อโทษเม่นโทษได้หลายโทษได้หลายเอาปอนแค่นี้ปอนแค่นี้ ปอนแค่นี้ปอนแค่นี้ ปอนแค่นี้ปอนแค่นี้ใดเขาบ่ได้เด้อครับเล่นแรงควันอยู่ ถ้าเล่นแรงควันใดเขาบ่ได้เด้อครับพี่น้องใดต้องถาเขารอบใดเด้อ เอาปอนแค่นี้ปอนแค่นี้มา อ้าวนี่ปอนแค่นี้ เดี๋ยวได้แป๊บนึงคุกกี้แป๊บเดียว คุกกี้เกมต่อไปนะครับคุกกี้ เดี๋ยวให้น้องปอนก่อนนี่บอปอน อ่ะปอนแค่รี่โอเคไปเฮ้าบานเนี่ย มันขาดแค่รี่ครับคนดู มันขาดแครี่มันขาดแครี่ น้องปอนจองไว้โอเคปอนจักรยานพี่น้องจวด